สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story นะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันใน part ที่ 6 แล้วนะคะ part ที่ 6 นะคะ เข็มก็จะวาดขนมน่ารักนะคะ ก็เข็มก็จะหารูปต้นแบบมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ใช้เป็น reference ในการวาดนะคะ แล้วก็ตัดเส้นให้มันดูน่ารักนะคะ มีวิธีขั้นตอนยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Drawing Story
นะคะใน part นี้นะคะ เข็มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการวาดรูปจากต้นแบบนะคะ อันนี้เป็นแบบที่เข็มหาจากอินเทอร์เน็ตมานะคะ เป็นรูปคัพเค้กนะคะ เข็มก็กดค้างที่รูปบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เลือกคัดลอกรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่แอป Procreate ของเรานะคะ เพิ่มชิ้นงานนะคะ อันนี้นะคะมันขึ้นเตือนเรากดอนุญาตวางนะคะ เราไปที่ขนาด A4 เหมือนเดิม ส่วนเพื่อนๆจะเป็นขนาดแบบใดๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วไปที่รูปแม่ประแจนะคะ แล้วก็กดวางนะคะ อันนี้รูปต้นแบบจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็เอามาไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ให้เขาอยู่ layer แรกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ เราก็ทำการร่างรูปของเราก่อนนะคะ รูปของเราว่าจะออกมาประมาณไหนนะคะ น้องก็จะม้วนแบบนี้นะคะ รูปแรกนะคะ เราก็ไม่มีผิดมีถูกนะคะ เราก็ร่างไปก่อนนะคะ ขอลบตรงนี้ ขอฟังอีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปร่างเราจะร่างเละยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจำลายเส้นที่เราจะเอาให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องมือลูกศรนะคะ แล้วก็ดูข้างล่างนะคะ เขาก็จะจัดหมุนได้นะคะ แล้วก็เครื่องมือตัวนี้นะคะ เขาก็ยังแบบมีการบีบอะไรได้ด้วยนะคะทุกคน จัดให้ดีแล้วก็สามารถเข็มจะเลือกเป็นตัวโค้งนะคะ มันก็สามารถดึงนะคะ ออกมาได้นะคะ มันเป็นแบบรูปทรงแบนๆกลมๆก็ได้นะคะ ถ้ารูปของเรายังไม่เข้าสัดส่วนนะคะทุกคน หรือว่าทุกคนจะใช้ตัวบีบนะคะ ตัวบีบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ก็ตบๆรูปของเราก็ให้เข้าทรงได้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็ในส่วนข้างล่างมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ข้างบนนะคะ เข็มก็จะใส่เป็นวิปครีมนะคะ ตามแบบเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่เป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะ ข้างบน แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เบา layer นี้นิดนึงนะคะ เราก็จะทำการแบบร่างรูปใหม่ให้รูปของเรานะคะ ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะคะ ก็เข็มขอเริ่มจากการม้วนก่อน เพิ่ม layer ขึ้นมานะคะ เป็น layer ที่3นะคะ ก็รูปนี้เข็มจะทำแบบลายเส้นแบบน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ลาดข้างบนนะคะ มันก็จะเป็นเกลียวนะคะ แล้วมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเข็มขอใช้อีกสีหนึ่งแล้วกัน โอเคแล้วนะคะ เราก็จะทำการลงสีนะคะ รอบนี้เข็มจะไม่ใช้ตัวอ้างอิงนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเข็มจะ วาดรูปแบบ ขาดขาดไปนะคะ ไม่ได้แบบเส้นชิดกันนะคะ ถ้าเทก็รูปมันก็จะสีมันก็จะออกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆมาอีก layer หนึ่งนะคะ ก็สีตรงนี้นะคะ ก็ เป็นสีออกชมพูอ่อนๆนะคะ เข็มก็จะใช้ดูดสีมานะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ มาตรงอีก layer หนึ่งนะคะ เข็มก็วาดแบบนี้ ในส่วนของสีชมพูที่เข็มจะใช้นะคะ แล้วก็จับลากปุ๊บ มันก็จะได้สีแบบนี้ ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ สีตรงนี้นะคะ มันก็อาจจะอ่อนลงอีกนะคะ เข็มก็ใช้อีก layer หนึ่งนะคะ เพิ่มมานะคะ เข็มก็ล่าง วาดสีตรงนี้นะคะ แล้วก็จับเทสีลงมานะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ ถ้าสีเรายังไม่โดนใจนะคะ เข็มก็ ขอปรับสีนิดนึงนะคะ สียังไม่โดนใจ แบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วข้างบนนะคะ ก็เขาจะออกแบบเหลืองนวลนะคะ เข็มก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยน่ารักขึ้นแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผิวของเขานะคะ ก็จะเป็นขลุกๆคลักๆนะคะ แต่ว่า เข็มขอรวม layer ก่อนนะคะ ที่เราลงสีไปรวม layer นะคะ เข็มขอเล่นเงานิดนึงนะคะ ว่า ความเข้มความอ่อนตรงขอบนะ นะคะเราก็ลงสี แบบนี้นะคะไป ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นมันก็จะมีผิวที่แบบขลุกขลักนะคะ เป็นเค้กนะคะ เราก็ ดูดสีนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ปรับสีให้ไป อ่อน แล้วก็ใส่ เป็นจุดๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เราก็เลือกสีเข้มหน่อย ทำให้สีเค้กเราแบบ ดูน่ารักขึ้นนะคะ ต่อไปส่วนวงในเราก็ทำด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ สักสองสีนะ ต่อไปสตรอเบอรี่ของเรานะคะ เดี๋ยวเข็มขอเพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ เป็นสีแดง ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีจุดๆแบบสตรอเบอรี่ แล้วก็เล่นเงาสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสีขาวนะคะทุกคน แต่เราระบายเป็นสีเทานิดนึงจะได้เห็น เป็นสีสีเงาเงานะคะทุกคน ว้าว เป็นไงบ้างคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหม เห็นไหม เดี๋ยวเราก็แบบ สร้างแบบความน่ารักของเขานิดนึงนะคะ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ เข็มว่าทุกคนคงแบบ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ก็ ลองวาดดูกันได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะใน part ที่ 6 นะคะ ใน part ที่ 7 นะคะ เข็มก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ในการวาดนะคะขนมอีกเหมือนเดิมแต่นะคะ การวาดในครั้งหน้านะคะ เป็นการไล่เส้นขอบนะคะ ภาพก็จะดูแบบสมจริงแล้วก็แบบเป็นกึ่งแบบ สมจริงแล้วก็เป็นแนวการ์ตูนนิดนึงนะคะ โดยไร้ขอบนะคะ ก็รอชมใน part ที่ 7 นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ